สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอามินาขอต้อนรับเข้าสู่รายการร้ายได้เรื่อง เฮ้ย ได้ทำแล้วหนึ่ง EP EP นี้เดี๋ยวจะไปหาหลาน หลานชื่อว่าน้องกรณ์นะคะ เป็นลูกของพี่แก้มกวินตา ก็จะเป็นเทปแรกของรายได้เรื่องที่เรา1ใน3คนได้มีลูกไปแล้ว1คนนะคะ แล้ววันนี้ฉันมีคนมาด้วยก็คือคุณหมิวศิรพัฒน์ค่ะนุ่นค่ะคุณหมิวนะคะ แต่ในเวอร์ชั่นที่แก่แล้วนะคะ เป็นคุณแม่มานะคะ พี่หมิวของเราติดเชื้อโควิดนะคะ ก็เลยการรักษาตัวแล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้านก็เลยมาไม่ได้ ก็เป็นคุณแม่มากับอามินา แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นเครื่องไปที่จังหวัดอุดรธานี แล้วก็นั่งรถต่อไปที่จังหวัดหนองคายเพื่อไปหาพี่แก้มนะคะ แล้วเดี๋ยวเทปนี้มีอะไรน่ารักน่ารักให้ดูตั้งเยอะ ไปเจอกันที่อุดรค่ะ ไปขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ถึงแล้ว ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะแอบไปแวะธนาคารเพื่อไปเบิกเงินเป็นขวัญถุงให้หลาน ก็จะเป็นเลขมงคลเลย ทุกแบงค์อย่างละ9ใบก็จะให้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อที่สวอปด้วย เพราะว่าก่อนเจอหลานเราก็ต้องปลอดภัยกันไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปทานข้าว แล้วก็นัดพี่แก้มไว้บ่ายโมงตรงค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาเลือกของให้หลาน คืออยากได้ตุ๊กตากับผ้าเน่าให้นาง แล้วก็เดี๋ยวฉันซื้อหมอนยาวไป ทุกแบงค์อย่างละ9ใบ ให้หลานดิฉันค่ะ เงินรับขวัญหลานดิฉันป่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปที่หนองคาย เดี๋ยวไปเจอเลยที่หนองคาย เจอกันเลยหนองคายเจอเลย
ขอเป็นหลานได้ไหมช่วงนี้ช้อน
เพื่อความปลอดภัยของหลานเราวันนี้ เราจะตรวจ ATK เพื่อความมั่นใจแล้วก็ล้างมือ ล้างเท้าให้สะอาดนะคะ จะได้ไปเล่นกับหลานได้
1 2
เคยเห็นคนตรวจไปคนเราไปป่ะแสบก็แสบจักรจีก็จักรจีทำไมไม่ขึ้นอะไรเลยเธอ แล้วทำไมต้องเป็นของกูด้วยอ่ะ มันไม่ขึ้นอ่ะ ต้องไปซื้อใหม่อ่ะ เดี๋ยวไปตรวจใหม่ เดี๋ยวไปซื้อก่อน รอแป๊บหนึ่งหลานกูจะหลับได้ไหมก่อนไอเสือตื่น
ลูกผวาก็เลยต้องนอน
อ้าวร้องเลยไปห้าแล้ว
ไม่ต้อง
พี่แก้มและ
แป๊บนึงค่ะ
ผัวพี่แก้มค่ะ
ปกติจะอาบน้ำตอน10 โมงแต่วันนี้เห็นว่าโมจะมาก็เลยรอให้อีแม่โมมาอาบน้ำให้หลาน
โอ้ยเลิศว่ะเว้ยสะอาดแล้วอาบน้ำมาเนี่ยอาบน้ำมา
อาบน้ำมาเนี่ย
ขออนุญาตนะคะ ทุกคนปลอดภัยแล้วนะคะ ตอนนี้
อย่างเดียวเลย
งานแต่งงานอะไรหมด
หรือหนูจะเต้นหรือว่าสะดุ้งเนี่ย
จะบอกว่ามีตั้งแต่กี่โมงให้ทายมีตั้งแต่ 6โมงเช้า
งานมันเกิด งานมันเกิด
ผวาอยู่
หนูจะเต้นหรือหนูผวาลูก
ฮัลโหล ฮัลโหล
เจ็บตาเนี่ย
แล้วหมิวอะคะแม่
โควิดไงเธอ
ทำอีท่าไหน
เพื่อน
ไม่รู้อ่ะ
เพื่อนในนี่
มัน
ทำงาน
อยู่
ก็บอกว่ามัน
กักตัว
อยู่กับแม่โมอยู่กับแม่โม
คอจับคอ
นี่ ฮัลโหล
ค่ะ
ขอโทษครับ
ผมชื่อนักกรครับ
เฮ้ยเฮ้ยมองกล้อง
ไม่ มองก
ใครมาลูกใครมาครับ น้องกรณ์แม่โม
เฮ้ย ยิ้มด้วยโอ้ยิ้มไม่กล้อง
คุณเสียงนี้ไหมลูกที่ไปตะโกนใส่ลูกอยู่ในท้องน่ะลูก อ่ะแม่เข้าเต้าแม่เข้าเต้าจ้ะ
ไม่มีนม เราไม่มีนม เอ้
เฮ้ย
ยกล้องมากล้องมากล้องมา1 2 3กล้องมา
เอ้ยกล้องมาแล้วกล้องมาเห็นกล้องไหมเห็นกล้องไหม
เขาเป็นผู้ชายโอ้โหเสียงดีด้วยนั่นโชว์เสียงแล้ว
โชว์พลังเสียงซะหน่อยจะเป็นนักร้องครับผม
โชว์เสียงแล้ว
ไม่มองกล้องอันแหละอันเน่
ไม่ชอบเสียงแม่โมใช่ไหม
นี่ต้อง
โอ้โห
โอ้
โอ้ยน่ารักแม่โมเอาอะไรมาให้เนี่ยดูจิ
ทุกคนขายของอย่างเดียวเลยขายของ
ดูก่อน เนี่ย
พี่ช้างมาแล้ว
เอ้ย
นี่ฉันมีมารับขวัญหลานด้วย
ว้าวมารับขวัญหลานนะ พี่ช้างครับ
ก่อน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 
การรับขวัญหลาน
มานี่เร็วก่อน ก่อน
โอ้
ก่อน
ครับลูกครับ
นี่
อ๋อมันมาแล้ว
ยังไง อย่างละ9 ใบเป็นไง
เดี๋ยวตอนนี้แม่โมจะต้องมาโชว์อภินิหารในการอาบน้ำน้องกรณ์ละครับ
อาบ นี
ลองไหม่
ต้องล้วงเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอ
เออมันต้องเช็ดลิ้นก่อน เนี่ย
เสียงดีเหมือนแม่มันเลย
ปกติอ่ะเวลาลูกอาบน้ำไม่เคยร้องไห้เลยนะ แม่โมมายืนคุมทีเดียวดูสภาพดิ
ร้องเหมือนโกรธอะร้องแบบ โกรธมาก
โอ้
ทำอะไรผิดวะเนี่ย ขอโทษครับ ขอโทษครับ
เดี๋ยวลงน้ำก็หายแล้ว
ว้า ว้า ฮัลโหล
ชีวิตต้องการตัวช่วย
เออ
ฮัลโหล
แต่อาบน้ำยังไม่ร้องหรอก
เฮ้ยโมเก่งอ่ะกูยังไม่เคยอาบน้ำลูกกูเลยนะจริงๆ
อย่าจับจูลูกกูนะ
ไม่จับ ชิวชิวชิวมีความสุขมากวันนี้มึงสบายแล้ว1 วันจ้างพี่เลี้ยงมาให้
กูสบายทุกวัน แล้วล่ะแม่
ตาน้องสาวมากเลย
เงียบกริบเลย
โมบอกกูไม่มีหรอกกูเอา
อยู่กับฉันร้องอยู่กับคนอื่น ทำไมอ่ะฉันไม่ถูกกับนางหรอหรืออะไร <laughs> ก็รู้สึกว่าเหมือนในกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยก็จะมีแก้มที่มีลูกเป็นคนแรกรู้สึกว่าเอ้ย ลูกเราเหมือนกันเลย ก็จริงๆจะมาหาตั้งนานแล้วแต่ว่าอันเนี้ยน้องก็ครบเดือนแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันเราก็มาเล่นมาฟัดมาหอมมาอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ก็เหมือนอย่างที่บอกตอนต้นเราก็ต้องระมัดระวังความปลอดภัยไว้นิดนึง
ไม่ได้ เคี้ยวไปใส่กะทิ
ใช่ไหม ลำบากไหมนี่เห็นไหมไม่ค่อยบวม
ไม่บวมไม่บวม
น้องแค่เดือนเดียวเอง
บวม จุดที่บวมไม่อยากให้ลดเลยค่ะ
น้ำนมมันเยอะมากเลยนะ
เยอะอย่าโชคดีโชคดีลูกโชคดีแต่ก็ต้อง
นี่กูกะว่าบินมาหา
ไม่แต่ก็ต้องขอบคุณนะนี่พูดจากใจเลยเพราะว่าหนึ่งไกลเข้าใจเลยนะว่าหนองคายกรุงเทพมันไกลนี่อยากจะขอบคุณจากใจจริงว่าเอ้ยขอบคุณมากมา2รอบแล้ว
ทุกเดือนเลยเนี่ย นั่นแน่นั่นแน่
ไม่อยากจะซึ้งถึงน้ำตาไหล
ก็คุยกับมันตั้งแต่มันท้องแล้วว่าเดี๋ยวมาเพราะว่าชอบมาทางนี้อยู่แล้วมาทางอีสานมาอะไรแบบ
อืม ไหว้พงไหว้พระอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้อามินาจะพาไปตลาดคนเดิน
เออ
ไปทำบุญพรุ่งนี้มีทำบุญมาเลี้ยงหลานแล้วไปตลาดคนเดินแล้วก็กินข้าวชิลพรุ่งนี้จะเป็นการชิล
ก็จะชิลๆหน่อยชิลหน่อยแก้มีโมแล้วก็มีหมิว
มิวในเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่ง
ในรุ่นใหญ่ หมิวรุ่นใหญ่ปกติแก้มอยู่ไฟใช่ป่ะแต่วันนี้อีโมอยากมีลูกแก้มก็เลยว่าจะพาโมไปลองอยู่ไฟแบบที่แก้มอยู่ไปค่ะ นี่จ้าสถานที่อยู่ไฟของดิฉันเองและนี่นะคะนางก็เตรียมตัวแล้วแล้วดูว่านางจะนอนได้กี่นาที
มันให้กูเปลี่ยนชุด แล้วอันนี้คือ
เขาย่างไงระบบภายในเราดีขึ้น
มันมีใบไม้อยู่พวกใบสมุนไพรที่มี
เนี่ยใบสมุนไพรก็จะอยู่ตรงนี้ เป็นยังไงคะ กติกาของทุกคนที่มาย่างคือห้ามพูดว่าร้อน ใครถามก็ต้องบอกว่าเย็นมากสบายดี
มันช่วยระบบภายในคือกูว่ามันโอเคเพราะว่า
ไฟมันอยู่แต่ตรงนี้แม่ มันก็เลยบอกว่าโอเค
พอแล้วพอแล้วไม่เป็นไรเลยพอแล้วถือว่าบำรุงเฉพาะช่วงล่างพอ ท้องลงไป มาตรฐานคือต้องอยู่แบบชั่วโมงหนึ่งเนี่ยแม่
ไม่ชั่วโมงเขาให้อยู่ทั้งวันทั้งคืน
ปกติแล้วเนี่ยให้อยู่ทั้งวันทั้งคืน
แล้วลูกไม่ต้องเลี้ยง
ก็ให้ผัวเลี้ยงไปสิ
ปกติแล้วนะถ้าอย่างสมัยก่อนนี่เราไม่มีปั๊มนมอย่างนี้เนาะแล้วก็เอาออกมานั่งอย่างนี้ให้ลูกเต้าได้
มันไปแล้วจ้า
เอา ไม่หมายถึงว่ามาอยู่ไฟอย่างเงี้ย แล้วพอ
จะบอกว่า
ก็ใช่อีก
ท่าเฮียมาก
ไปแล้วจริง
ไม่ได้
เอาส่องไปแล้วเจออะไรครับ
สิงสาราสัตว์เต็มไปหมด
กูเล็มขนสั้นหมดแล้ว
มึงไม่ต้องไปบอกเขาก็ได้
ตรงนี้ ยังไงครับพี่แก้มมันเป็นจุด center
มันเป็นจุด center ของเขาเพราะว่าเขาเคยมาตอนที่ฉันแต่งงานคุณมาเดินกั่
ใช
บฝรั่ง
ใช่มาเดินกับอีแพร
มาเดินกับฝรั่งแล้ว
Bubble Girl แล้วที่นี้จำได้ว่ามันจะมีที่เป็นพญานาค
ใช่พญานาคก็จะอยู่ตรง
เป็นลานพญานาคคู่ดิฉันชอบตรงนั้นมากจริงๆที่นี่เงียบนะเว้ย
มันเป็นเมืองที่แบบสงบเป็นเมืองน่าอยู่อันดับ7ของโลกเลยนะชอบที่นี่เพราะว่ามันสะดวกเรื่องของกินเรื่องไปมารถก็ไม่ติดอากาศก็ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกที่จะมาเลี้ยงลูกที่นี่เลยนะเอาจริง
โอ้ ด้วยความที่และได้เรื่องเราเว้น EP มาค่อนข้างนาน
ๆนานนานมาก
EP สุดท้าย EP อะไรวะ
ลาดลี EP ที่แบบไม่น่าจดจำสำหรับกู
รอหน่อยเพราะว่าอาจจะไม่ได้รวมตัวกันทุกเทปแต่ว่าเวลาแบบจุดสำคัญในชีวิตของใครก็เนี่ยเหมือนอย่างเนี้ยน้องได้เดือนหนึ่งพอดีก็เลยถือโอกาสมาถ่ายแล้วก็มาเที่ยวบ้านพี่แก้มด้วยจริงๆสัญลักษณ์ของหนองคายคืออะไรพญานาคปะ
อืม อืม ใช่ หลังจากที่ไปอยู่ไฟมาเป็นไงมั่ง
อะไร คือตอนนั้นน่ะอยู่ไฟแล้วเรารู้สึกว่าเราจะหลับเว้ยแล้วพอลุกขึ้นมามันสดชื่นกูอาจจะไม่ได้แบบผ่านการมีลูกมาแบบมึงอะอย่างคนปกติไปนอนอะมันก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันผ่อนคลายมันสบายอะไรอย่างงี้ปะวะเนี่ยกูยังรู้สึกว่ากูแบบ
เออเออเออที่ นี่สดชื่นเหรอดูสิตอแหลแล้วหนึ่ง
อ้าว กูไม่ตอแหลอีเหี้ยถ้าเกิดว่านอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันคือมันจะง่วงแล้วกูอะ10
<laughs>
นาทีเองร่างกายเหมือนรู้สึกว่าพอละ
อืม
ก็ตื่นแล้วก็เออลุกอะไรแบบนี้
ตัวจริงสวยจังเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อ๋อแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ออฟแม่ออฟ
ตัวจริงก็สวย ไปดูทีวีอยู่นะให้กำลังใจนะลูก น่ารักจังเลยค่ะ
ทำไมอีโมดูมีมารยาทขึ้นมาทันทีอะ
ไม่เว้ยคือ
<laughs> โมคือใครโมคือหน้าเหนื่อย
หลายๆคนน่ะเขาไม่เชื่อว่าตอนที่มีข่าวพี่ใช่ไหมคนเขาจะสงสัยเป็นสองด้านคือหนึ่งกูเป็นอย่างนี้อยู่แล้วกับมาเสนอหน้างานพี่โมในความคิดมึงอะให้แก้มการันตี
อืม อืมอ่ะ มึงเป็นแบบนี้แหละ ไม่มันเป็นคนแบบนี้แหละถ้ามันอยากทำก็คือจะทำถ้ามันไม่อยากทำก็คือให้ตายมันก็ไม่ทำแล้วมันก็เป็นคนแบบนี้ก็คือรักก็คือรักแต่ถ้าเกลียดก็คือเกลียดเลยเหมือนกัน
ให้เพื่อนชมหน่อย ใช่
อุ้ยพูดแล้วขนหัวลุกอ่ะ
ถ้าเป็นเพื่อนเราต่อให้เพื่อนเหี้ยกูก็มองว่าถูก
อืม ใช่ใช่ไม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 ่ได้เข้าข้างขนาดนั้นแต่ก็แบบ
ไม่ ก็คือเข้าข้างแต่ก็เตือนแต่ก็โปรเทคก็คือเข้าข้าง
ก็เตือนก็เตือนเออเออเออ
อันนี้คือเรามาเดินเล่นนะคือเราเวลาทานจิ้มจุ่มกันนะพวกเธอแล้วก็
<laughs> ใช่ ใช่ รอจิ้มจุ่มรอจิ้มจุ่ม
เดี๋ยวจะไปให้ดูว่ามันน่ากินแล้วก็อร่อยขนาดไหนถ้าไม่อร่อยนะอีเหี้ย
ใช่ ใช่อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆร้านนี้การันตี
กูจะไปเดินเล่นกับเพื่อนแล้วพวกมึงไม่ต้องดูหรอกกูจะคุยอะไรก็เป็นความลับกันซะบ้าง
เออ เออ <laughs> นิสัยมันจริงๆคืออันนี้แหละ <laughs>
ไม่ต้องยุ่งให้มันมาก เพื่อนคุยกันเอง เพื่อนคุยกันเองมันเป็นมีความลับซะบ้างสิชีวิตเนี้ย หมูกระทะหมูกระทะหมูกระทะจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
หมูกระทะอีกแล้ว ถึงแล้วค่ะร้านที่แก้มกินประจำมาหนองคายทุกครั้งก็ต้องกินร้านนี้
ชื่อร้านว่า
ชื่อร้านมนัสชัยนะคะ
อ๋อมนัสชัย
นี่คนก็จะเยอะๆหน่อย
ไปดูเลยว่าเมนูมีอะไรกันบ้างไปดูเลยไปดูเลยไปดูเลย
<laughs> ก็ชอบร้านนี้เพราะว่าเนื้อที่นี่คือ the best เพราะว่ามันนิ่มมากละลายในปาก
ดี ไปกินข้าวก่อนนะเธอเทปนี้ไม่ต้องห่วงไม่มีอะไรมากคือมาหาหลานมาเจอเพื่อน
มาเลี้ยงลูกแค่นั้น
มาเลี้ยงลูกค่ะแล้วก็ให้มาชมบรรยากาศกินเสร็จเดี๋ยวก็นอนไปเลี้ยงหลานเหมือนเดิมไม่มีอะไรแล้วก็พรุ่งนี้ถึงจะไปทำบุญจุดสำคัญต่างๆของหนองคาย
เออกลับไปเลี้ยงหลาน จ้ะ
สวัสดีก่อนห
สวัสดีค่ะ
มิวกักตัวนะคุณหมิวมาไม่ได้นะคะ
เสียใจอ่ะเป็นโควิดอ่ะไปไม่ได้อ่ะ
ก็อยากให้มาก็จะวันเกิดเพื่อนแล้วก็จะฉลองหนองคายเดี๋ยวกูกลับไปหาวันเกิดมึงห้ามไปไหนนะกูจะไปหามึงกินกับมึง
เสียใจมากเลยอยากไปหาหลานนะ
คุณหมิวพูดคุยกับคนในรายการหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องคุณโมมินาค่ะ
ช่องอะไรช่องอะไรได้เรื่องเอาใหม่
อะไรได้เรื่อง สวัสดีทุกคนนะคะ
จะบายไหมลูก
เสียใจอ่ะไม่งั้นได้มีภารกิจแบบไปหาหลานแล้วเนี่ยไปเลี้ยงหลานเสียใจโควิดค่ะเพิ่งออกมาแล้วก็หมอบอกว่าควรที่จะอยู่บ้านอีกประมาณสัก3
ทำไมพูดอย่างนั้นนะครับ
วันถึงจะออกไปไหนได้ก็เลยอดไป
หนูจะอยู่กับใครวันนี้ลูก
กูก็เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้เซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อน24นี้
เออได้24กูก็หายแล้วเชื้อโรคหมดตัวแล้ว
เดี๋ยวกูจะไปหามึงนัดแล้วจบ สำเร็จไปหนึ่งสำหรับการพูดคุยกับพี่หมิวนะคะก็วันนี้มารอพี่แก้มก็เดี๋ยวจะให้พี่แก้มเนี่ยพาไปไหว้พระธาตุกลางน้ำที่จังหวัดหนองคายนะคะก็เป็น signature อีกอย่างหนึ่งของจังหวัดนี้นะคะที่ทุกคนมาแล้วก็ต้องไปแล้วก็มีหลวงพ่อพระไสยหลวงพ่อองค์ตื้อนะคะแล้วก็พระธาตุบางพวนก็จะไปที่สำคัญสำคัญแบบนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีตลาดคนเดินตอนเย็นอันนี้คือแผนหลวมๆถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมก็จะถ่ายเก็บไว้ให้ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปปอบหลานก่อน ร้องหลับหูหลับตาไม่มองใครไม่คุยกับใครเลยก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆลูก ลูกครับไอ้ย่าโมโหหิว รอแก้มค่ะ แต่งตัวอยู่ข้างบนจะไปทำบุญกับเพื่อน ตอนนี้เราก็กำลังจะไปล่างเพื่อลงเรือแล้วก็ไปไหว้พระธาตุที่อยู่ตรงกลางน้ำตรงนั้นกันนะคะ
อ้าว ไม่
อันนี้เราก็ต้องใส่ชูชีพด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยเขาเรียกอะไรอ่ะบายสีเป็นกระทงเหรอ
โรย ใบสีพญานาคคู่
ก็จะมีดอกไม้ไว้โรย
ดอกไม้โรยแล้วก็มีน้ำหอมน้ำอบแล้วก็มีการห่มพระธาตุเหมือนการห่มพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า
อันนี้เขาห้ามแล้ว
ตอนนี้ห้ามแล้วเพราะว่าเขาไม่ให้เอาเรือเนี่ยไปชนกับพระธาตุเพราะว่ามันยิ่งทำให้แบบสึกหรอเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วค่ะวันนี้ที่พระธาตุกลางน้ำนะคะก็มาไหว้แบบนี้ได้นะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหลวงพ่อพระไสยนะเธอก็มาถวายสังฆทานกับสักการะเพราะว่าใครที่มาจังหวัดหนองคายก็ต้องมาวัดนี้ค่ะ หลวงพ่อ
ตั้งหลาย
พระไสยที่ทุกคนต้องมากราบไหว้นะคะ คนจังหวัดนี้แล้วก็คนที่มาท่องเที่ยวก็จะแวะมาที่วัดนี้เป็นหลัก ข้างในรู้สึกเย็นดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปถวายสังฆทานกันต่อ แล้วก็เสร็จแล้วจากวัดนี้ เวลาเราไปจังหวัดไหนอะไรแบบเนี้ยก็ไหว้จุดสำคัญสำคัญที่เขามาสักการะกันอะไรแบบเนี้ยค่ะทุกคน แมว ไปกลับบ้านกันลุก วัดนี้นะคะโมว่ามันก็เงียบสงบดี ขับรถมาจากตัวเมืองหนองคายก็ประมาณ 40 นาทีนะที่ขับมา องค์ตื้อก็เป็นที่หนึ่งที่เราจะต้องไหว้ เพราะว่าคนจังหวัดหนองคายแบบเนี้ยต้องไหว้พระไสยต้องไหว้องค์ตื้อด้วยนะคะ อะไรไปเองเลยลูก เดี๋ยวพระธาตุบางพวนฉันจะไปพรุ่งนี้แทนเพราะตอนนี้ก็3 โมงกว่าแล้วต้องกลับไปหาหลาน แล้วก็นัดกับพี่แก้มไว้ว่าจะไปเดินตลาดคนเดินอีกอีหนุ่มอีกตอนเย็นอีกก็เลยแบบอ่ะโอเคเดี๋ยวมันจะแน่นไปตอนนี้ก็อยู่นี่แล้วนะเธอถนนคนเดินของจังหวัดหนองคายก็คือมันก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ทุกคนก็มาเดินเล่นทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรแบบเนี้ยตลาดริมโขงเป็นตลาดคนเดินก็จะมีของต่างๆมาขาย
จ้ะ เราเดินเล่นเออ เอาจริงๆอ่ะฉันอยู่ที่เนี่ยฉันยังไม่เคยมาเดินเลยนะไม่เคยเลยสักครั้ง
นี่ก็เคย
นี่ก็เป็นแบบครั้งแรกที่มาเดินกับเธอ
ใช่ที่ผ่านๆมาก็จะมีแบบสินค้าพื้นเมืองบ้างอะไรบ้างก็จะเป็น
อืม
signature ของจังหวัดนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นหน้าบึ้ง อันนี้เป็นหน้ายิ้ม ก็คือหมดแค่นี้ที่เหลือก็จะเป็นของกินทั่วๆไปเพราะว่าเดี๋ยวพวกเราก็จะไปนู่นเลยหมูกระทะ และตรงนี้ก็คือจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดหนองคายนะคะ ก็จะเป็นพญานาคคู่นะคะ ฉันเคยมาตอนแก้มแต่งงานเหมือนกัน แล้วก็มาถ่ายรูปเล่นอะไรแบบนี้ค่ะมาตอนกลางคืนก็สวยไปอีกแบบนึง แล้วก็มีดนตรีมีอะไรแบบนี้ค่ะ อบอุ่นไปอีกแบบนึงนะ เธอจังหวัดนี้น่าอยู่จริงหนองคาย ใครอยากให้เราไปจังหวัดไหน คอมเมนต์มานะคะ ในไลน์ได้เรื่อง เดี๋ยวเราจะพากันไป ถ้าโมไม่ไปกับพี่หมิวก็กับพี่แก้ม ถ้าไปกัน3คนได้ก็จะไป นี่ตอนนี้นะคะอยู่ที่ร้าน 15 หยวนพี่แก้มพามามือนี้เป็นหมูกระทะเป็นเตาแบบรูๆแบบที่ฉันอยากกิน
สมใจมาแล้วค่ะเมื่อวานคือไม่ทำไมไม่รู้ก็เลยพามาลูๆค่ะ
มึงก็บอกว่า
วันนี้นะคะ แม่คุณหมิวได้สัญญาแล้วว่าจะกินน้ำแห่งความสุขแทนลูกตัวเองนะคะ
ใช่จ้า
ก็เดี๋ยวเราจะ
เอา โอเคโอเค
ถ่ายภาพบรรยากาศแห่งความสุขมาให้ทุกคนดูนะคะ
โอเคเขารออยู่เนี่ย
ไม่ได้รักสุขภาพค่ะ
เรามีความสุขได้แล้ว เราดื่มน้ำแห่งความสุขไปสำหรับคืนนี้จบเท่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรายังจะต้องไปทำบุญที่สุดท้ายคือวัดพระธาตุบางพวนกันนะคะ ทุกคนค่ะ Good night เดี๋ยวเราไปถวายสังฆทานกันก่อน เพราะว่าเรามีสังฆทานกับผ้าไตรอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาเดินวนพระธาตุแล้วก็ไปที่บ่อน้ำพญานาคกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นบ่อน้ำพญานาคนะคะเขาเรียกว่าสระพญานาคมุจลินนะคะ ก็คือเขาห้ามผู้หญิงลงไป ก็คือเธอคนถ่ายและน้องอัพที่จะต้องเป็นคนลงไปเอาน้ำมนต์มาให้ดิฉันนะคะ เชิญค่ะฝากด้วยค่ะ
เป็นยังไงคะ เลี้ยงน้องกร3 วันที่ผ่านมา
ฉันชอบคือตอนนี้ยังไม่มีปากไม่มีเสียงไงคือเต็มที่ก็ร้องหิวเลี้ยงก็ถือว่าง่ายอยู่กินนอนแต่นี่คือฉันตั้งใจจะมาทุกเดือนเลยนะ
มี <laughs> เออ เออ
จริงฝากรายการและได้เรื่องด้วยนะทุกคนฝากลูกฉันด้วยก่อนฉัน
น้องกรใช่
ฝากพี่แก้มพี่หมิวเหมือนเดิมนะคะฝาก support เรา3คนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
bye
บ๊ายบา
พี่หมิว bye bye ค่ะพี่หมิว bye ค่ะบ๊ายบาย
ย
เฮ้ย
เรา
bye
<laughs>